สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะเป็นคลิปที่สองของเรื่องอัตราสัมพัทธ์ซึ่ง เราจะ มีตัวอย่างสองตัวอย่างนะครับ แล้วก็จะต่อตัวอย่างสุดท้ายในคลิปหน้านะครับ ก็ทบทวนความจำว่าอัตราสัมพัทธ์จะเป็นการหาอัตราการเปลี่ยนแปลงของตัวแปรบางบางตัวเทียบกับบางสิ่งบางอย่างนะครับ ซึ่งแต่ใน section นี้ โจทย์ทุกอย่างเลยจะเกี่ยวกับหนึ่งหน่วยเวลานะครับก็จะได้ scope เนื้อหาไปนะครับจริงๆคือสามารถประยุกต์ได้กับการเปลี่ยนแปลง เมื่อเทียบกับ สิ่งต่างๆได้มากกว่า เวลานะครับ แล้วก็ในขั้นตอนในการหาอัตราสัมพัทธ์นะครับ แล้วก็ เนื่องจากมันจะเป็น โจทย์นะครับ เราจะต้องเริ่มจากความเข้าใจโจทย์ตีความโจทย์ แล้วก็ถ้าสามารถที่จะ วาดออกมาเป็น รูปภาพนะครับ รูปภาพกำหนดตัวแปรได้ มันก็จะช่วยให้ในการทำโจทย์ นะครับ เป็นไปได้อย่าง เข้าใจและถูกต้อง จากข้อหนึ่งเราก็จะมาสร้างความสัมพันธ์ทาง คณิตศาสตร์นะครับ ก็จะเป็นสมการไป เสร็จแล้วถ้าเราได้สมการเราก็จะหาอนุพันธ์ของตัวตัวแปร เนื่องจากตัวนี้ เราบอกว่าใน section นี้เราจะเทียบกับเวลานะครับ ก็จะ เป็นอนุพันธ์ที่เทียบกับเวลาทั้งหมด เสร็จแล้วนะครับ ข้อสี่อันดับสุดท้ายก็จะแทนค่าตัวแปรต่างๆ ที่เราทราบไปนะครับ ซึ่งเราก็จะทราบสิ่งที่เหลือนะครับ ก็คืออัตราการเปลี่ยนแปลงที่เราต้องการ ลองดูข้อนี้นะครับ จงหาอัตราการเพิ่มขึ้นของพื้นที่สามเหลี่ยมด้านเท่า ในขณะที่ความยาวของด้านเป็น สิบ นิ้วนะครับ ถ้าความยาวแต่ละด้านเพิ่มขึ้นด้วยอัตราเร็ว สอง นิ้วต่อวินาที เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับ สามเหลี่ยมนะครับ รวมทั้งพื้นที่ของมัน โดยที่มีการ กำหนด อัตราการเปลี่ยนแปลงต่างๆนะครับ รวมทั้ง ความยาว ถ้าใครสามารถจำสูตรนะครับพื้นที่ของสามเหลี่ยมด้านเท่าที่ เกี่ยวข้องนะครับมีความสัมพันธ์กับ ความยาวด้านนะครับเราก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับสมมุติว่า เราจำจำไม่ได้นะครับแต่ว่า เราสามารถที่จะใช้ความรู้ พื้นฐานทางตรีโกณมิติอะไรต่างๆมาช่วย หาได้นะครับตัวนี้ก็ เอาใหม่นะครับก็จะใช้สิ่งที่จะใช้นะครับก็คือพีทาโกรัส เราทราบนะครับว่า พื้นที่ ของสามเหลี่ยมเท่ากับฐานคูณสูงตัวนี้เราเอาตัวไหนเป็นฐานก็ได้นะครับ เราผมจะกำหนด โอเคความสูงก็คือ y ถ้ากำหนดให้ a นะครับเป็น พื้นที่นะครับ เราก็ตัวนี้เนาะเราก็จะบอกไป ตัวนี้เขาใช้ p นะครับ x นะครับบอกไปหน่อยว่าเฮ้ยมันเป็น ฟังก์ชันนะครับที่ขึ้นอยู่กับ t นะครับไม่ใช่ค่าคงที่ด้วยนะครับแทนความยาวด้านของสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับทีนี้มันเกี่ยวข้องกับ t ก็คือเมื่อเวลา t ใดๆ yt นะครับ ก็ ความสูงของสามเหลี่ยมด้านเท่าเมื่อเวลา t ใดๆ pt แทนพื้นที่ของสามเหลี่ยมด้านเท่าเมื่อเวลา t ใดๆเราก็ทราบความสัมพันธ์นะครับว่า e เท่ากับหนึ่งส่วนสอง x y นะครับก็คือหนึ่งส่วนสองฐานคูณสูงสุด แต่คราวนี้เนาะสังเกตว่า มันไม่ได้บอกนะครับว่าส่วนสูง มันมีการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะครับแต่ เราทราบว่าจริงๆแล้วค่า y มันมีความสัมพันธ์กับค่า x นะครับโดย ทฤษฎีบทของพีทาโกรัสนะครับเราดูครึ่งสามเหลี่ยม สำหรับตรงครึ่งสามเหลี่ยมเนาะตัวนี้ก็ยังเป็นความยาวก็เป็น x นะครับ ตัวนี้เป็น y เรามีมุม ต่างนะครับตัวนี้เป็นครึ่งหนึ่งของ x นะครับก็จะเป็น หนึ่งส่วนสอง x จากตรงนี้นะครับเขาบอกว่า ขั้นสองขออภัยครับขั้นสองให้หาความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปร p x y นะครับตัวนี้เรามีความสัมพันธ์แล้วก็จริงนะครับแต่ว่าเราสามารถที่จะลดรูป y ให้อยู่ในรูปของ x ได้นะครับ ตรงส่วนนี้นะครับเราก็จะได้ว่า หนึ่งส่วนสอง x ทั้งหมดกำลังสองนะครับบวก y กำลังสองเท่ากับ x กำลังสองจากพิทาโกรัสดังนั้นด้านนี้นะครับจะได้คำนวณมาจะได้สาม สามส่วนสี่กำลังสอง x กำลังสองเท่ากับ y กำลังสองก็คือ y นะครับตอนนี้มันเป็น จำนวนบวกนะครับเราก็ไม่ต้องใส่บวกบวกลบ y ก็จะเท่ากับ รูทสามส่วนสอง x นะครับดังนั้น ก็จะทำให้นะครับ e เท่ากับหนึ่งส่วนสอง x y นะครับแล้วเรามีจำนวน y เทียบกับ x ตรงนี้แล้วนะครับเราก็จะได้เท่ากับสามส่วนสี่ x กำลังสองตัวนี้ก็คือความสัมพันธ์ระหว่าง ตัวแปรนะครับ x กับ y แล้วก็หาอนุพันธ์ ซึ่ง x กำลังสองเทียบกับ x ก็ได้ root อ่าก็จะได้ สอง x นะครับแล้วก็ dx เทียบกับ t นะครับ ก็จะเป็นตรงนี้ เสร็จแล้วเรามาดู โจทย์นะครับว่า เขากำหนดอะไรมาให้นะครับ แทนค่า ตัวแปรและแก้สมการ dp by dt จริงๆตัวนี้ไม่ต้องแก้นะครับ รูทสามส่วนสอง x และ dx by dt คืออะไรตัวนี้ก็จะบอกบอกว่า ความยาวของด้านเป็นสิบนิ้วก็คือ x เท่ากับสิบนะครับ ความยาวแต่ละด้านเพิ่มขึ้นด้วยอัตราเร็วสองนิ้วก็คือ dx by dt เท่ากับบวกสอง ก็จะได้สิบ รูทสามนะครับแล้วเราก็จะตอบว่านะครับ พื้นที่สามเหลี่ยมด้านเท่าเนื่องจากตัวนี้มันเป็นบวกนะครับก็จะเพิ่มขึ้นด้วยอัตราสิบ คูณกับ รูทสามตารางนิ้วต่อวินาทีนะครับทำไมหน่วยเป็น แบบแบบนี้ เพราะสี่เราบอกว่าจะต้องใส่หน่วยที่เหมาะสมด้วยเนาะตัวนี้ก็ เพราะว่า มันมี ความยาวมันมีหน่วยเป็นนิ้วนะครับแล้วก็พื้นที่มันก็จะต้องเป็นตารางหน่วย นั้นก็คือตารางนิ้ว แล้วก็บอกว่าต่อวินาทีทั้งหมดนะครับ ถัดไป จะเป็นตัวอย่าง สี่จุดหนึ่งจุดสาม นะครับซึ่ง ที่จริงแล้วนะครับสำหรับ ใครที่จะมาสอน ตรงนี้ แนะนำว่าจริงๆแล้วน่าน่าจะเริ่มต้นจากตัวอย่าง สี่จุดหนึ่งจุดสาม ก่อนเพราะว่า มันมีลักษณะที่ เรียบง่ายกว่านะครับ สี่จุดหนึ่งจุดหนึ่ง ค่อนข้างที่จะ ตัดกำลังใจคนเรียนบางคนมากนะครับแต่ว่าถ้าใครมองเป็นความท้าทายก็ไม่เป็นไรนะครับ ตัวนี้เกี่ยวกับอะไรครับเกี่ยวกับทรงกระบอกลมนะครับมีรัศมีเกี่ยวกับรัศมีเกี่ยวกับส่วนสูงด้วยนะครับเขาให้หาอะไร เขาก็จะหาปริมาตรนะครับดังนั้นเราจะมีตัวแปรนะครับ R นะครับวงเล็บ t ด้วยบอกว่าแทนรัศมีของทรงกระบอกลมเมื่อเวลา t ใดๆนะครับ yt แทนความสูงของกระบอกลมเมื่อเวลา t ใดๆและก็ตัวที่เขาต้องการหาความเปลี่ยนแปลงก็คือปริมาตร เราก็กำหนดตัวแปรในลักษณะนี้ครับ เราวาดรูปก่อนนะครับ มันมีรัศมี R นะครับส่วนสูงใช้ตัวตัวแปรเป็น y เป็น x ไม่ไม่เป็นไรนะครับ เสร็จแล้วเราหาความสัมพันธ์ จากสูตร ทรงกระบอกนะครับก็จะ เท่ากับ v จะเท่ากับ ส่วนสูง คูณกับพื้นที่หน้าตักซึ่งมันเป็นวงกลมนะครับก็จะเป็น pi r กำลังสอง หาอนุพันธ์เทียบกับเวลาทั้งสองข้างนะครับเราก็จะได้ dv by dt นะครับ เท่ากับ ผมดึงพายออกมาก่อนนะครับตัวข้างในก็จะ เหลือ r กำลังสอง y ซึ่งหาอนุพันธ์เทียบกับ t นะครับมองหน้ามองตัวนี้เป็นหน้ามองตัวนี้เป็นหลังนะครับหน้าดิฟหลัง r กำลังสอง dy by dt บวกกับหลังดิฟหน้า ดิฟ r กำลังสองนะครับ r กำลังสองดิฟเทียบกับ r ได้ สอง r นะครับแล้วก็ r ดิฟเทียบกับ t อีกรอบ นะครับคราวนี้เราก็ มาดูนะครับว่าเราทราบอะไรบ้างนะครับอันนี้จะเป็นขั้น แทน ตัวแปร จากที่เขาบอกว่านะครับ ส่วนสูงของทรงกระบอกเพิ่มขึ้นด้วยอัตราสองต่อฟุตต่อวิวินาทีนะครับซึ่งส่วนสูงเราให้เป็นตัวแปรก็คือ y นะครับดังนั้น dy by dt ตัวนี้เท่ากับ สองนะครับ รัศมีของ ทรงกระบอกนะครับ ลดลงด้วยอัตราสามฟุตต่อวินาทีตัวนี้เป็นอะไรครับ เนื่องจากมัน ลดลง ค่ามันก็จะ ติดลบนะครับตรงนี้ก็จะเป็นลบสาม และเขายังบอกอีกว่า เมื่อรัศมีเป็นสองฟุตนะครับ r ก็เป็นสองและ y นะครับความสูงในขณะนั้นเป็นสามดังนั้น y เท่ากับ สามนะครับแทนค่าในสมการตรงนี้นะครับ ซึ่งเราทราบทุกตัวแล้วจาก ข้างต้นเนาะเราก็จะได้ออกมาเป็น เท่ากับ pi r กำลังสอง r กำลังสอง สองกำลังสอง dy by dt คือสองนะครับ คูณสอง y คูณสาม r ก็คือ สอง dr by dt ลบ สามนะครับ ทีนี้ถ้าคำนวณถูกต้องนะครับอ่าไม่ถูก ตัวนี้แปดตัวนี้เป็น เก้าสี่สามสิบ เก้าคูณสี่ลบสามสิบหก ดังนั้นตัวนี้นะครับ ถ้า คำนวณอะไร ผิดพลาดนะครับนะครับ ก็แก้แก้ไขไป ด้วยนะครับแต่ว่าหลักการก็จะประมาณนี้ ลบยี่สิบแปดนะครับปริมาตรของทรงกระบอกตัวนี้มันติดลบเนาะมันก็จะต้องลดลงนะครับด้วยอัตรา ยี่สิบแปด ลูกบาศก์ฟุตต่อวินาทีเพราะว่าเราพูดถึงสิ่งต่างๆเป็นฟุตและ ปริมาตรนะครับมันก็จะต้องเป็นลูกบาศก์ ซึ่งโจทย์ในคลิป ที่ผ่านมารวมทั้งคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเนื้อหาตัวอย่างทั้งหมดนะครับแต่ว่าเนื่องจาก โจทย์ใน ในการทำหัวข้อนี้นะครับยิ่งทำโจทย์มากเท่าไหร่นะครับเราก็จะยิ่งมีความเข้าใจมากมากขึ้นดังนั้นในคลิปหน้าเราจะมีโจทย์เพิ่มเติมมาอีกหนึ่งโจทย์นะครับซึ่งอาจจะ ถ้า อาจจะรู้สึกว่ามันมีความซับซ้อนขึ้นนะครับก็ก็ลองดูกันในคลิปหน้าซึ่งจะเป็นคลิปสุดท้ายของ อัตราสัมพัทธ์นะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ